สบายดีสบายดี สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวลาวอีกเช่นเคยครับผม นี่บ่าวลาวมาให้เบิ่งถนนคอนกรีตของเมืองไทย ข้างๆเป็นแบบ เขาเฮ็ดเลนไว้ให้ จักรยานครับ ผู้สวยงาม แต่ว่าสิ่งสำคัญนี่ครับมาเบิ่งป้ายนี่ครับ เทศบาลตำบลเนินพระ ขอขอบพระคุณดรอมรจันทร์สมบูรณ์อ๋อ เป็นด็อกเตอร์เนาะ อุที่อุทิศ ที่ดินเพื่อ ใช้ทางสาธารณประโยชน์เนื้อที่ประมาณ ศูนย์ขีดสองขีดยี่สิบ ไร่ ให้แก่ราชการเพื่อก่อสร้างถนนคสลพร้อมระบบระบายน้ำสายจำลง จำลุง ขอบชิดหนึ่ง และสาย อินทิ รา อุทิศเชื่อมถนนเลียบชายหาดสุชาดาโอ้ โอ้มีการ คนไทยเพิ่นมีการมอบ ที่ดินนี่ครับ เพื่อให้ถนนมันตัดผ่าน โอ้ สุดยอดครับมาเบิ่งถนนครับ ถือว่าคนไทยมันมีน้ำใจแท้ ถนนคอนกรีตพี่น้องแบบ เขาอุทิศให้แบบถนน ตัดผ่านมา ให้มาถึงชายหาดนี่ครับ ถือว่าสุดยอดดีครับ คนไทยใจดีแท้ อุทิศ ส่วนที่ ถนนที่ที่ตัดผ่านเข้ามา นี่เนาะ ทางชายหาดครับ เพื่อนให้ราชการเพื่อทำให้คุณคุณประโยชน์กับประชาชนครับ อู้แน่นอนอีหลีใจดีครับ ไอ้แม่นอยู่ลาวนี่บ่ ไผล่ะสิมาให้บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย แต่ซ้ำนั่นก็ ทางรัฐเขาก็แย่งเอาของประชาชนไปอยู่ นี่คือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะพี่น้องครับ พายางไปเบิ่งบู้เสาไฟ บ่มีสายไฟ บนถนนเลยเลยครับเขาเอาสายลงดิน เอาสายลงดินหมดเลยสายไฟ นี่ข้างข้างถนนครับเอาสายลงดินหมดเลยครับ ถนนก็ปูคอนกรีตแบบสวยงามพี่น้อง เป็นเสา เป็นสะพานพี่น้องสะพานข้าม นี่แหละป่าโกงกาง เฮ้ยพาพี่น้องย่างไปเบิ่งพี่น้องครับ นี่เส้นเล่นนี่เขาให้ คนแล่นออกกำลังกายหรือว่าจักรยานปั่น เที่ยวครับพี่น้องครับ อ๋อนี่ครับปลาโกงกางนี่สิขึ้นได้ป่ะเนาะ ยังเป็นตาย่านบ่กล้าขึ้นเนาะครับหอคอยทรงมันสิเก่าๆแน่ล่ะพี่น้องโอ้ย่านมันพังโอ้ถนนสวยงามครับพี่น้องครับเบิ้งนี่เป็นสะพานเขาสิเฮ็ดไว้รถจักรยานข้ามจักรยานขี่ทางทางทั้งสองฝั่งพี่น้องสวยงามอีหลีพระท่าสีบ่งบอกเลยว่าชัดเจนเลยว่าเป็นเลนของจักรยานพี่น้องครับจักรยานคนเดินคนแล่นออกกำลังกายนี่ก็เป็นป่าโกงกางพี่น้องอู้ปลาลายแท้เด้นี่ปลาลายแล่นบุญวัดบุญวันอยู่นี่เป็นน้ำเค็มเด้อพี่น้องเด้อแต่ต้นไม้ก็เกิดได้ไหมบ่แม่นต้นโกงกางเด้อแต่ว่ามันเกิดได้พี่น้องต้นใหญ่ๆจะเขาเอิ้นต้นหยังนี่คือถนนหนทางของประเทศไทยครับที่เขาบางส่วนเพิ่นก็อุทิศให้แก่ราชการเนาะเพื่อมาเฮ็ดเพื่อมาเฮ็ดได้เป็นการแบบไปมาสะดวกของประชาชนพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวลาวสิพาเขาย่างเขาไปทางในว่ามีหยังแหน่โอ้เฮ็ดได้สวยงามถนนแม่เรียบกิ๊บเลยพี่น้องนี่ถนนพาไปในหมู่บ้านครับนี่สิเป็นคลองน้ำที่มันไหลมาจากสิไหลมาจากที่ต่างๆครับสิไหลลงทะเลครับพี่น้องครับโอ้ยฮ้อนแดดโอ้ถนนสวยงามพี่น้องถือว่าโอ้เขาใจดีเนาะทางนี้มันสิพังหมดเหรอฮะบ่แม่นผุหมดเลยบ่พี่น้องตกลงนี่ก็แล้วโลดแล้วโอ้บ่ผุดอกโอ้สะพานป่าชายเลนเปิดประตูหกถึงสิบแปดเขาก็ปิดหกโมงแลงพี่น้องถึงเทิงขึ้นได้บ่เนาะขึ้นไปชมบรรยากาศได้บ่ บ่าวลาวก็สีเสียวๆเลยพี่น้อง เสียวยัน ไม่ แข็งแรงบ่ล่ะ เขาบ่มีป้ายห้ามเนาะก็น่าสิขึ้นได้อยู่ ขึ้นไปชมบรรยากาศในเทิงพี่น้องครับ โอ้ขึ้นมาเทิงคือร่มเย็นเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างขึ้นไป เบิ่ง ในป่าชายเลนแต่ว่าขึ้น หม่องนี้เบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งทะเลกว้างขวางส่ำใดพี่น้องครับ เขามาบูรณะเอามาทาสีบ่ให้ปลวกขึ้น โอ้ เฮ็ดดีปานนี้ตัว โอ้ขึ้นมาเทิงแล้วร่มเย็นพี่น้อง โอ้เขามา เฮ็ดอันนี้ มาบูรณะมาทาสี เฮ็ดเสาใหม่พี่น้อง เออเทิงน่าดูวิวธรรมชาติดี อุ้ยทะเล หอนนกพิราบ โอ้ บ่าวลาวคือย่านความสูงเลย อีกสันหนึ่ง โอ้มีปลา ขึ้นไปเทิงพี่น้อง เทิงสิบ่มีห่มเลย หลังคาบ่มีพี่น้องเป็นโล่งๆเลย นะครับ โอ้ บ่าวลาวเสียววาบวาบ โอ้ย โอ้ย ขนลุกพี่น้อง ย่านความสูงเลย ย่านแบบ เสียวๆเนี่ยพี่น้องเลย เดี๋ยวบรรยากาศทั้งเทิง สวยงามอยู่พี่น้อง โอ้เนี่ยเห็นทะเลอยู่ไกลๆพุ่น โอ้แดดเทิงแห้งครับ เบิ่งถนนสวยงามพี่น้องครับ ขึ้นมาเบิ่ง เทิงๆเลยถนนสวยงามอีหลี ให้พี่น้องได้เบิ่งข้าง ข้างล่างครับ โอ้ เฮ็ดได้สวยงาม ไปพาพี่น้อง ย่างเข้าไปชมในป่าข้างบ้านนี่ย่างไปทางพูน แต่มื้อนี้สิเข้าทางนี้พี่น้อง เข้าทางล่างนี่ ไป พาพี่น้องลงด้วยบ้าน โอ้ อยู่บ่ได้ดอกบ่าวลาวขาสั่นละ เสียว ปาด เฮ้ย เสียวกับพี่น้องเสียว สูงเติบไปนี่ กันลงกัน โอ้ ย่านเหยียบถือมองผูพี่น้องเอ้ย มันสิมีไม้ผูอยู่อันหนึ่งว่าหันนี่ ตื่นตื่นนี่แหละ บ่เคยขึ้นมา คือว่าก็แข็งแรงอยู่ นี่เขาเอาไม้มาเฮ็ดมาสร้างพี่น้อง ไป พาพี่น้องย่าง คอนกรีตสวยงามครับถนน ถึงแล้วน้องสันล่างแล้ว โอ้ปวดขาเตือไปเลย อุ้ย บ่เคยขึ้น ย่างขึ้นบันไดเทีย โดนๆเทื่อนึงพี่น้องเลย โอ้ น้ำใส ภูมิปัญญาป่าชายเลนระยอง โอ้ นี่นี่นี่มาเบิ่ง ที่เขาปลูกไว้มีหยังแน่มี เป้งทะเล โอ้สามารถเฮ็ดกับเขาเป็นอาหารได้พี่น้อง ต้นไม้และนาชนิดเนี่ยถั่วขาว ปรุงทะเล ถอนแถบน้ำโอ้มาเฮ็ดได้หมด โอ้ แสดงว่า แถวนี้ ในป่านี่คือเป็นอาหารในหมดยอด โอ้ยอดที่เขา ลามใหญ่ยอด มาจ้ำตาไก่สุรังกาสาโอ้หลายอย่างพี่น้อง ไป โอ้ปวดขา พื้นที่ป่าชายเลนอยู่ที่ความรับผิดชอบของสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นการป้องกันมิให้การกระทำใดๆอันเป็นผลกระทบต่อระบบนิเวศป่าชายเลนห้ามมิให้นิติบุคคลหรือบุคคลใดๆดำเนินกิจการใดๆในพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้ก่อนได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่ง ถือว่าใหญ่เติบอยู่ เอฟ ซี ว่าระวังอนาคอนดาเด้อว่าฉันก็เป็นตะมีอยู่พี่น้องเลยนี่สะพานเปิดปิดเวลาเปิดเวลาหกโมงเช้าปิดหกโมงแลงพี่น้องต้นนี้ไหมอุ้ยงามแท้เบิ่งปลาปลามันอยู่ในหากใหม่พี่น้องหลายหลายเนี่ยบ่เห็นดอกกล้องเป็นตะเบ็ดมาย้อนแท้ปลาตัวใหญ่หนึ่งพุ่นปลาคอก็มีโอ้เขามาแล้วแบบเย็นสบายพี่น้องนี่บอกที่ว่าเขาหยอดมันกินได้มันก็สิสามารถกินได้หมดแหล้วพี่น้องเดินทางไปชมบรรยากาศข้างในเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> วันที่สิบแปดสิบเก้าบ่าวลาวก็สิไปจังหวัดตราดครับไปแหลมงอบครับไปก่อสร้างแต่บ่ได้ข้ามก่อสร้างไปส่งเขาอยู่ท่าเรือแหลมงอบครับสิได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าก่อสร้างบ่าวลาวก็เคยไปแล้วเนาะเขาไปโดนแล้วหลายปีละสามสี่ปีแล้วนี่บอกเขาว่ายอดนี่ก็กินได้เลยพี่น้องโอ้เป็นป่าแบบลึกครับแล้วมีน้ำเต็มไปหมดเลยเป็นป่าชายเลนน้ำเป็นเกาะเลยล่ะซ้ำเรียกเกาะหนึ่งของระยองเลยพี่น้องเป็นเกาะบ่แม่นกลางทะเลได้เกาะริมชายหาดครับพี่น้องครับโอ้เป็นป่าอนุรักษ์นี่แหละพี่น้องเลยปลาดุกทะเลก็สิหลายนะมาใส่เบ็ดยังขึ้นนี่ <laughs> โอ้ยหากใหม่ไหมน้ำใส มีความร่มรื่นพี่น้อง บ่าวลาวมักแนวนี้แหละมาย่าง ธรรมชาติแน่ มันร้อนอากาศมันร้อนพี่น้องครับ เบิ่ง ป่าเขียวขจี เหมาะกับ ลมพัดเย็นๆ เสียงนกกาฮ้อง ก็เป็นจะไปความสุขอีกแบบ ต้นตะบูมขาว ใช้เป็นยาบำรุงร่างกายมันแม่นบ่ล่ะ นี่พี่น้อง แก้อหิวาตกโรค เปลือกและเมล็ดแก้ไอโอ้ เด้อผู้ใดบ่เคยเห็น เกิดในน้ำทะเลพร้อม เงียบสงบดีเนาะ นี่ต้นกงกลางเล็ก กงกลางใบเล็ก โอ้เป็นยาพร้อมแล้วแก้ท้องร่วงแก้อาเจียนห้ามเลือดแก้อาการฟกช้ำดำเขียว เป็นยาบำรุงร่างกายเอ้ยเป็นยาบำรุงกำลังแก้พิษปลาทะเล โอ้ ใบมันมันบ่เห็นแล้วใบมันอยู่เทิง มันจะมีใบเล็กใบใหญ่ครับ โอ้อันนี้ใบใหญ่นี่ พี่น้อง นี่คือใบใหญ่ ใบเล็กมันก็สิเล็กกว่านี้ ต้นคือกันแต่ว่ามันมันสิเป็นใบเล็กใบน้อยพี่น้องครับ ป่าอุดมสมบูรณ์นี่นี่ เออ ต้นใหญ่ครับ ฮ้อนเลยพี่น้อง มาฮอดนี่เย็นเจี๊ยบ แบบบ่อยากออกจากป่าเลย โอ้มีหอนตีนเป็ดทะเลพ่อ ต้นตีนเป็ดทะเล พี่น้อง เป็นยังไงใบมัน คือกันกับตีนเป็ดอันนี้แหละ โอ้ยขั้นหลัง ร่มรื่น มีบ้านอยู่จังซี่เนาะในต้นไม้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ้านอยู่ กลางต้นไม้เฮ็ดบันไดขึ้น เฮ็ดบันไดจากนี้ขึ้น ขึ้นไปไต่ไปเทิงต้นไม้ขึ้นไปเฮ็ดเฮือนอยู่เทิง โอ้ แจ๋วเลยพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สบายดีสวัสดีครับ